ที่ประมูลกันแล้วนะครับแต่พอบอกพอพอแมนบอกจะเอาไปฝากเมีย ยอมเลยนะครับ พอดีเนื่องจากคิดว่า ไม่แน่ใจว่ามาที่นี่จะมีเครื่องดื่ม อะไรดื่มหรือเปล่าก็เลยลองท้องมาจากบ้านด้วยเบียร์ขวดหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้าใครมีก็แบ่งกันมานะครับ คืนนี้จะได้ลื่นไหล ดีใจได้มาเจอพี่ๆน้องๆนะครับ รอบที่แล้วเราจัดเมื่อปีสี่เก้า ห้าสามก็ผ่านไปเกือบสี่ปีนะครับ บรรยากาศก็ยังดีเหมือนเดิม ก็มีบทเพลงที่เรา ร่วมกันร้องแล้วก็ช่วยกันร้องมาฝาก แล้วก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับ ฝากดอกไม้นานาพันธุ์ฝากความฝันอันสูงพา ฝากรอยยิ้มและน้ำตา ที่หลั่งมา จากหัวใจ ฝากสายรุ้งที่แพรวพราวฝากแสงดาวอันแสนไกล เป็นบทเพลงอ่อนหวานเป็นสายทานอ่อนไหว ฝากรัก หวานละไม มอบให้เธอขอเสียงซุ้มกลุ่มย่อยๆหน่อยครับให้เธอ ให้โลกนี้งดงามเกิดความสุขสดใส มีรอยยิ้มความเข้าใจ ให้ทุกคน ปลูกความฝันอันยิ่งใหญ่แด่ดวงใจ ทุกดวงจุดไฟรักให้โชติช่วงดับไฟลวงเล่มายาโลกสวยด้วยน้ำใจเป็นรักใหม่เราขึ้นมา คืนนี้ถ้าเธอหนาว รวมพิงดาวบนฟ้า จากรัก จากศรัทธาของ เรา เอ้าให้เธอ จุดหมายร่วมกัน เราฝันใฝ่ ให้โลกนี้งดงามเกิดความสุขสดใส มีรอยยิ้มความเข้าใจ ให้ทุกคน ปลูกความฝันอันยิ่งใหญ่แด่ดวงใจทุกดวง จุดไฟรักให้โชติช่วงดับไฟลวงเล่มายาโลกสวยด้วยน้ำใจเป็นรักใหม่เราขึ้นมา คืนนี้ถ้าเธอหนาว รวมพิงดาวบนฟ้า จากรัก จากศรัทธาของ เรา คืนนี้ถ้าเธอหนาว คืนนี้ถ้าเธอหนาว รวมพิงดาวบนฟ้า จากรักจากศรัทธา ของ เรา ขอบคุณครับ
พอขึ้นเวทีประมูลมันก็จะเป็นอะไรจะแบบเหมือนได้ชิมชิมคำ
ข้างล่างก็ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
สนใจไหมกลับไปเดินประมูลเอ้ยไปเดินประกวดโชว์ของนิดหน่อยตามตามซุ้มเล็กซุ้มน้อยดีไหม สนใจไหมสนใจร่วมกิจกรรมไหม ลองแบบเหมือนลองไปแบบยับยับโชว์โชว์จิ๊บจิ๊บจับจับโชว์โชว์เออให้เขาลูบๆคำคำเกิดกิเลสนะเออแล้วค่อยๆมีการต่อสู้แข่งขันกันขึ้นนะ ไปนั้นเราช่วยถือไปร่วมร่วมขบวนเดินเดิน
เล่าภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับ
บ้านไอชินก่อนไป
เอ๊ะวันนี้คุณโบมาไหมครับ โบสามสองมาไหมครับ อ๋ออยู่ผ่านฟ้า เป็นเสอยู่ผ่านฟ้าหรือเปล่า แม่ว่าจะชวนโบขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันนะครับ เพลงนี้เขียนในหมู่บ้านนะครับตอนที่เป็นบอ เมื่อปี สี่หนึ่ง เธอผู้แสนไกล ในเนาไพร พงพันนา อยู่เขา สูงเสียดฟ้า ที่โค้งฟ้าเดินมาสุดทาง ต่างกันสักเพียงไหน ในหัวใจเราไม่ห่าง เโค้งฟ้าเดินมาสุดทาง ไม่เวิงว้างใจเราใกล้กัน ต่างกันเพียงภาษา วาจาแต่แววตาสื่อถึงกัน ต่างกันแค่เพียงเผ่าพันธุ์ ชาติพันธุ์แต่รูปพันธ์เราเหมือนกัน พอใจเรามีสัมพันธ์ ที่ขวางกันแตกต่างกันไม่มีความหมาย แม้เธอจะอยู่แสนไกล เรายังได้มาพบกัน ร่วมใจมุ่งไปสร้างสรรค์ ต่อเติมฝันที่โค้งฟ้าคราม จับมือเดินไปด้วยกัน แบ่งปันยามทุกข์ไม่ห่าง ที่โค้งฟ้าเดินมาสุดทางจุดเดิมรวมทางประสานใจเราทุกคน ต่างกันเพียงภาษา วาจาแต่แววตาสื่อถึงกัน ต่างกันแค่เพียงเผ่าพันธุ์ ชาติพันธุ์แต่รูปพันธ์เราเหมือนกัน พอใจเรามีสัมพันธ์ ที่ขวางกันแตกต่างกันไม่มีความหมาย แม้เธอจะอยู่แสนไกล เรายังได้มาพบกัน ร่วมใจมุ่งไปสร้างสรรค์ต่อเติมฝันที่โค้งฟ้าคราม จับมือเดินไปด้วยกัน แบ่งปันยามทุกข์ไม่ห่าง ที่โค้งฟ้าเดินมาสุดทางจุดเดิมรวมทางประสานใจเราทุกคน โค้งฟ้าเดินมา ทาง จุดเดิมรวมทางประสานใจเราทุกคน ขอบคุณครับ สุดทางที่โค้งฟ้านะครับ พี่จ่าเตรียมตัวไว้เลย มีเพลงของ พี่น้องเรานะครับจะมาร้องให้ฟังเพลงของโบ โบสามสอง เสียดายเนาะโบไม่ได้มาด้วย ถ้าใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับ ดินแดนภูเขารำเนาไพร ความวุ่นวายของในเมือง ไปกันเถิดเพื่อนเดือนเต็มหมู่ดาวสบายใจ โรงเรียนบนดอยยังคอยครู คอยจนบ้านประตูนั้นเป็นรอย ยินดีต้อนรับสวัสดีครับผมเป็นครูน้อยบนดอยไกล มีภูเขาและมีลำธารยังคงเบิกบานเราหัดอ่านต้องเขียนกอกากลางคืนไม่มีไฟเราก็ใช้น้ำมันตะเกียงฉันมีเพียงเทียนเล่มน้อย โรงเรียนของเรามีภูเขาและมีลำธารยังคงเบิกบานเราหัดอ่านต้องเขียนกอกากลางคืนไม่มีไฟเราก็ใช้น้ำมันตะเกียงฉันมีเพียงเทียนเล่มน้อย ดินแดนภูเขารำเนาไพร ทางยังอีกไกลที่ปลายดอย ยิ้มรับเอาไว้ให้ดวงใจที่ไม่เคยคุ้นละมุนละไม โรงเรียนบนดอยยังคอยครู คอยจนบ้านประตูนั้นเป็นรอย ยินดีต้อนรับสวัสดีครับผมเป็นครูน้อยบนดอยไกล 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 เพลงของโบนะครับคุณโบคมรักชัยยะบอสามสองนะครับ เขาแต่งตอนที่ไปอยู่หมู่บ้านปกากยอที่ เชียงใหม่ป่ะครับ น่าจะเชียงใหม่เนาะ แล้วก็เป็นเพลงบอเช่นกันนะครับ รู้จักรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนของบอที่แต่ง ใครอยากรู้ประวัติถามพี่จาได้ เราจะไปบ้านนอกคอกนา เราจะไปบ้านป่านาดอน เราจะไป อยู่กับเขา พวกของเราจะไปเร่ร่อน ไปกินไปนอนกับชาวประชา ไม่มีใครบังคับเราไป ไปด้วยใจพร้อมกันอาสา เพื่อมุ่งหวังให้พี่น้องบ้านไรบ้านนาได้อาปากลืมตาลุกขึ้นมายิ้มได้ ไรนานั้นคือสวยสด ชาวชนบทเป็นคนส่วนใหญ่ จะไปบอกให้เขารู้ให้เขาดูแล้วแจ่มใสให้พวกเขาสบายขึ้นมากกว่านี้ แสนจะเงียบ เหงาและคิดถึง ได้แต่รำพึงซ่อนไว้ ในฤดี ทนลำบากตรากตรำพำพำไปสิเพื่อแผ่นดินเรานี้จะร่มเย็น ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลาลา ขอบคุณครับเพลงนี้ชื่อเพลง เราจะไปบ้านนอกคอกนานะครับของพี่ๆรุ่นแรกๆที่เขา เขียนเขาร้องกันไว้นะครับ อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอยังสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปอง และสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบาน หารสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแม่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ ช่วยหน่อยครับ ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์ หนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์มีดวงตะวัน ส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบาน ให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแม่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้ เธอ ขอบคุณครับ ฝันอยากเห็นสิ่งดีๆ
นั่งหน้าไหม เล่าไว้หน่อย เอามาสิ
เนื่องจากว่ามาทีหลังก็เลยไม่รู้ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับไหนลองไล่ตั้งแต่รุ่นล่าสุดแล้วกันนะครับไหนรุ่นสี่สิบเอ็ด ช่วยยกมือหน่อยครับสี่สิบเอ็ด สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งยกมือหน่อยโอ้เยอะเหมือนกันนะครับ สี่สิบครับมีไหม อ่าสี่สิบ สี่สิบอยู่ข้างหน้าสองคนนะครับ สี่สิบ สามสิบเก้าครับ สามสิบเก้าโอ้เสียงดัง สามสิบแปดครับ โอ้ เนื่องจากเป็นเจ้าภาพนะครับ ถ้ามาน้อยก็คงจะเหนื่อย ก็เลยต้องมากันเยอะๆใช่ไหมครับสามสิบแปด สามสิบแปด สามสิบเจ็ดครับ โอ้ วงนั้นเองสามสิบเจ็ดแล้วสามสิบหกครับ โอ้โห หน้าม้าของเรานี่เอง <laughs> สามสิบห้าครับ สามสิบห้ามีไหมครับ สามสิบห้า สามสิบห้าหนึ่ง สามสิบห้าสอง สามสิบห้าสาม อ๋อมาคนหนึ่งใช่ไหมครับสามสิบห้า สามสิบสี่ โอ้ มาจากเมืองน่านเลยใช่ไหมครับชิน สามสิบสี่นะครับสามสิบสามครับ สามสิบสามหนึ่ง
แย่งเอ้นิดนึงนะคะก็เดี๋ยวจะกลับนะคะก็ขอให้พวกเรา สนุกสนานได้นะคะแล้วก็หวังว่ามีความคิดดีๆอะไรก็สื่อสารบอกกันนะคะว่าเราอยากจะทำอะไรอยากจะสนับสนุนอะไรและในขณะเดียวกันเราจะช่วยกันดูแลบัณฑิตอาสาสมัครที่อยู่ในสนามกันได้ยังไงด้วยวิธีการไหนบ้างนะคะหวังว่าจะมีความคิดดีๆเสนอเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนในวันนี้นะคะที่ได้มา ต้องบอกว่าร่วมไม้ร่วมมือนะคะที่จะทำ สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งดีๆแต่วันนี้นี่ได้คุยกับบอหลายคนนะคะก็รู้สึกว่า ดีใจที่หลายๆคนยังคง ทำงานทางสังคมอยู่แล้วก็มีมีทั้งประสบการณ์ที่น่าสนใจนะคะได้คุยกับเขาบอกเฮ้ยเรื่องแบบนี้นี่น่าจะเขียน อะไรล่ะเป็นเอ้ยไม่ต้องเขียนสารนิพนธ์เขียนแค่ความสั้นๆออกมานะคะครึ่งหน้าหน้าหนึ่งเราอาจจะทำให้ ช่วยช่วย จุดประกายความคิดให้กับผู้คนได้นะคะให้กับคนเล็กๆให้กับน้องให้กับพี่นะคะซึ่งเขาอยู่ในงานต่างๆว่าจริงๆแล้วโดยชีวิตเขาไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรเนี่ยเขาสามารถทำงานเพื่อคนอื่นได้เพิ่มขึ้นมาก มากกว่าที่ชีวิตประจำวันปกตินะคะ ทีนี้ถ้ามันมี ตัวอย่างบทเรียนเรื่องราวพวกนี้เนี่ยนะคะมันก็จะช่วยช่วย กระตุ้นซึ่งกันและกันได้ตรงนี้เป็นเป็นมีความรู้สึกว่าเป็นความงดงามของบัณฑิตอาสาสมัครด้วยกันเองที่จะสื่อสารเรื่องราวตรงนี้ถึงกันแล้วก็ วันนี้หลายคนอาจจะประวารณาตัวไว้บอกว่าเอาละถ้าสำนักบัณฑิตอาสาสมัครนะคะ มีปัญหาในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานบัณฑิตอาสาสมัครนะคะ เขาบอกว่าทำไมจะเรียกร้องจากบอเก่าๆที่จะไปให้ช่วยติดตามงานในสนามเมื่อบัณฑิตอาสาสมัครลงไปอยู่ในสนามแล้วพี่ๆอยู่ในจังหวัดไหนเขาบอกเขาพร้อมที่จะตามบัณฑิตอาสาสมัครซึ่งไปอยู่ในสนามตรงนั้นให้กับเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ความมั่นใจตรงนี้ขึ้นมานะคะเราก็พยายามที่จะทำทำงานอย่างเป็นระบบที่จะ ให้การติดตามงานในสนามเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานอันเดียวกันเหมือนกับในการทำงานโดยเจ้าหน้าที่ของสำนักบัณฑิตอาสาสมัครโดยอาจารย์โดยนักวิชาการของสำนักบัณฑิตอาสาสมัครซึ่งเขาปรึกษาหารือทำงานกันแล้วก็อยู่ในมาตรฐานอันเดียวกันนะคะแต่พอออกไปข้างนอกเราก็จะต้องวางระบบตรงนี้นะคะซึ่งก็เป็นหลักประกันว่าเราสามารถที่จะดูแลบัณฑิตอาสาสมัครในสนามได้ไม่ว่า คนซึ่งติดตามนั้นจะอยู่ห่างหรือใกล้แล้วก็ในหรือนอกสำนักบัณฑิตอาสาสมัครนะคะอันนี้ฝากให้พวกเราลองช่วยกันคิดดูแล้วอาจจะมีข้อเสนออะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้นะคะ กับสำนักบัณฑิตอาสาสมัครเขียนทางอีเมลส่งมาก็ได้นะคะ จะโทรศัพท์บอกกันมานะคะก็ได้อีกเหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวนี้หลายคนอาจจะ ใช้ทั้ง Facebook ที่จะสื่อสารถึงกันนะคะหลายคนอาจจะมีบล็อกของตัวเองนะคะอะไรที่เขียนลงบล็อกของตัวเองแล้วเออดีๆน่าสนใจคุณก็ส่งต่อสื่อสารกันมาพรรคพวกเห็นด้วยกันเองก็น่าจะส่งต่อกันเข้ามาได้เพราะว่าอาจจะทำอาจจะ คนซึ่งเก่าไม่ค่อยได้ใช้ เทคโนโลยีแบบนี้ก็อาจจะพลาดไปถ้าหากว่าเขาไม่ได้เข้าไปสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ตรงนั้นนะคะขอบคุณแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะกับการพบปะกันครั้งนี้ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะขอบคุณครั้งขอบคุณค่ะ
การร้องสักเพลงครับ